ชินโซโนะเน เสียงของหัวใจ เมื่อเสียงหัวใจไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของบางสิ่งที่ยังไม่หยุดเต้นตำนานจากหมู่บ้านซึรุงาโอกะ ในหุบเขาลึกของจังหวัดยามานาชิเคยมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าซึรุงาโอกะ หมู่บ้านแห่งนี้ล้อมรอบด้วยป่าทึบไม่มีไฟฟ้าไม่มีถนนตัดผ่านและไม่ปรากฏในแผนที่สมัยใหม่ผู้คนที่นั่นมีความเชื่อเก่าแก่เกี่ยวกับเสียงของหัวใจที่ไม่ได้เป็นของมนุษย์เรื่องราวเริ่มต้นจากความเชื่อว่าทุกคืนวันพระจันทร์ดับถ้าคุณได้ยินเสียงหัวใจเต้นอยู่ใกล้หูอย่าหันไปมองพิธีกรรมต้องห้ามในหมู่บ้านมีพิธีกรรมลับที่เรียกว่าชินโซโนโมริหัวใจแห่งป่าซึ่งจะจัดทุกๆ13 ปีชาวบ้านจะเลือกคนหนึ่งคน ให้เข้าไปในป่าลึกเพื่อนำหัวใจของสัตว์ป่ากลับมาไม่ใช่เพื่อกินไม่ใช่เพื่อบูชายัญแต่เพื่อนำหัวใจไปฝังไว้ในหลุมหายใจว่ากันว่าใต้ดินลึกลงไปมีบางสิ่งงอกำลังหลับอยู่มันไม่หิวอาหารมันไม่หิวน้ำแต่มันต้องการเสียงของหัวใจเพื่อหล่อเลี้ยงให้มันยังไม่ตื่นหายนะเมื่อมีผู้ฝ่าฝืนในปี 1913 เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่ามาซาโอะได้ตามพี่ชายเข้าไปในป่าในคืนพิธีเขาไม่ได้เข้าไปเพื่อนำหัวใจออกมา แต่เพราะสงสัยว่าในป่านั้นซ่อนอะไรคืนต่อมามาซาโอะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจเต้นชัดเจนมากแม้จะอยู่ในห้องปิดทึบเสียงนั้นไม่ได้เร็วไม่ได้ช้ามันเต้นอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่ตรงจังหวะกับของเขาเองพ่อแม่เริ่มสังเกตว่ามาซาโอไม่พูดไม่กินและมักเอามือกดหน้าอกตัวเองแน่นๆราวกับพยายามปิดเสียงคืนหนึ่งเขากระซิบว่ามันกำลังฟังหัวใจของผมไม่ใช่ของผมแล้วรุ่งเช้าห้องของเขาว่างเปล่าไม่มีรอยเท้าไม่มีประตูเปิดแต่ในอากาศชัดเจนมีเสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในอากาศและไม่เคยหยุดอีกเลยคำเตือนหลายปีผ่านไปมีนักเดินทางพยายามหาหมู่บ้านซึรุงาโอกาสแต่ไม่เคยมีใครพบแต่บางคนที่กลับมาได้บอกว่าในคืนหนึ่งพวกเขานอนไม่หลับเพราะได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนราวกับมันอยู่ใต้หมอนเมื่อพวกเขาหันไปดูไม่พบอะไรเลยนอกจากเงาในความมืดที่กดอกพวกเขาไว้และเสียงหัวใจ ที่ไม่ยอมหยุดถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น